จังแววอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับ ผมตลกไผ่บุรีรัมย์ครับ พี่น้องทั่วประเทศ จะปีใหม่แล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้พี่น้องทั่วประเทศจงมีความสุข อย่าเจ็บอย่าจนรวยกันทุกคนนะครับ ท่านที่จนก็ขอให้รวยรวยรวย ท่านที่รวยแล้วก็ขอเป็นมหาเศรษฐีนะครับ ปีใหม่แล้วฝากผลงานเพลงสักหนึ่งเพลงนะครับ รวยเหมือนสักทักทุย รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น ขับเวียนวนละวิ่งชนสนธิอุ้ยวนมารอบสองชนมหาจำลองที่มีทิฏฐิ วุ่นวายจริงฮิและบ้านเมืองของเรา นั่นทักษิณธารินชวลิตบรรหารตัวนิดอนังติดหนูนานะสนอสนั่นละบัญญัติปองพลอภิสิทธิ์จตุรนนั่งอยู่ด้านขวานั่นสุวัฒน์ถัดมาอีกแถวนั่นคนหญิงแอวลัดดาวันปรีนานั่นไทยลงมาสมัครหน้าเดิมอ้าวนั่นเฉลิมเนวินวัฒนา อ้าวเฮ้ย หายไปไหนคนวะ อ๋อหาชูวิทย์ <laughs> โอ้ชูวิทย์เอาค้อนมาตอกหัวเราอีก ไม่ได้นะชูวิทย์ไม่ใช่คนธรรมดานะแกเก่งนะหูเก่งเป็นหัวหน้าพรรคที่ดี เก่งไม่เก่งจ้างนักข่าวมาตีมาต่อยตัวเองอ่ะดูสิ <laughs> พูดเล่นนะครับพี่ชูวิทย์ <laughs> ถามว่าผมร้องเพลงเนี้ยมีจุดประสงค์อะไรเหรออ๋อ ผมมีจุดประสงค์สุนสลิ ผมอยากจะเด่นโต๊ะมีนาถ้าโอกาสอำนวยวีรวรรณผมก็ดังสนั่นกระจรประสาท ชัดเตาปูนหรือยัง หรือว่าคุณจะเอาองซานซูจี อยากจะดังสนั่นกระจรประสาทไม่ยาก เราต้องมาสมัครสุนทรเวช มีสมัครอยู่2 วัน วันมอหมัดนอมาทาอีกวันวันเฉลิมอยู่บำรุง <laughs> โอ้ยไอปากไม่สร้างสรรค์สรุตานนท์ทำให้ผมสับสนทยาคุณปลื้มนี่ ผมไม่มีเวลามาต่อกรอนทับรังสีกับคุณนะ ผมต้องรีบไป จังหวัดสุรินทร์ปิ่นสุบรรณดันมาจังหวัดอุทัยพิมพ์ใจชนดนมาจังหวัดพิจิตรรัตนกุลและไปทำบุญที่เชียงใหม่ ทำที่ดอยสุเทพเทือกสุบรรณ แล้วก็ดันมาติดคุกที่กองเปรมติสูลานนท์ <laughs> ติดคุก ยังติดไม่ได้ เพราะวันอาทิตย์อุไรรัตน์ให้พวกเราไปเล่นที่วัดสุทัศน์เงินหมื่น <laughs> สนุกสนานกันนะครับ ฝากผลงานเพลงสักอีกหนึ่งเพลงนะครับ มีเมียแก่ต้องมันแย่มันตำลูบลูบคลำคลำแล้วเราก็ตามไว้ก่อน เรื่องยุกเรื่องยา ไม่ต้องหามาป้อน หากยังไม่ตายเราก็ใช้ใบก้อน กรอกเข้าปากสัก3 ช้อน เดี๋ยวแกก็นอนสบายเฮ้ยเฮ้ย ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โห ไฟไหม้อะไรวะ โอ้โห ไฟไม่ได้ไหม้ไฟไม่ได้ไหม้ฉันจุดไว้เอง <laughs> ขอปีใหม่นี้นะครับ 2558 ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยขับรถก่อนลาขอให้ปลอดภัย ท่านที่ทำธุรกิจก็ขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทุกๆท่านเลยนะครับ จากผมไผ่บุรีรัมย์สวัสดีครับ บ๊ายบาย แวบ